ส่วนเจิงเหมยเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่หวานไปน่ะ เธอสมรู้ร่วมคิดกับใครอีกบ้าง แก๊งอันธพาลที่เธอเพิ่งพูดถึงนั่นน่ะ มีคนจัดการหามาให้ใช่หรือเปล่า ลู่เว่ยหลิน คุณมันไร้หัวใจ ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเธอบอกว่าคนคนนั้นเป็นใคร ฉันจะให้โอกาสเธอได้เห็นหน้าลูกสาวตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย จิงเวี่ย ฉันจะบอกคุณทุกอย่างขอแค่ให้ฉันได้เห็นหน้าจิงเวี่ยก็พอ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดล่ะ เธอต้องบอกในสิ่งที่ฉันอยากรู้มาซะก่อน ท่านครับ ผมมีเรื่องที่ต้องบอกให้ท่านทราบ โถงทางเดินด้านนอกห้องสอบปากคำ หลวนเพ่ยหลาน อย่างนั้นเหรอน้องสาวเจิ้งเหมย ทำอะไรที่นี่กัน ไล่เธอไปเสีย ผมเกรงว่าคงจะไม่ได้ครับ ตอนที่เห็นว่าคุณเพ่ยหลานร้องไห้อยู่ด้านนอก พวกเราก็พยายามไล่เธอไป แต่ยิ่งไล่เธอก็ยิ่งโวยวายเสียงดัง เอาแต่พูดว่าอยากเจอเจิ้งเหมย ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าคุณหลินและคุณลู่ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องไปด้วยเลย มวยทำอะไรอยู่ล่ะ นำทางฉันไปสิ ครับ ริมถนน เว่ยหลินขอร้องลาให้ฉันได้เจอกับเจิ้งเหมยทีเถอะฉันขอละ น่าสงสารจัง นั่นสิ ต่อให้พี่สาวเธอจะเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมแค่ไหน แต่คนเป็นน้องสาวก็น่าจะมีสิทธิเจอหน้าได้อยู่ดีนะ เป็นพี่เขยภาษาอะไร ใจร้ายเกินไปแล้ว ใครได้ไปเป็นสามีชีวิตคงน่าสงสารน่าดู หนวกหูอะไรกัน นั่นมันว่าซังหยวนนี่ หวานไปคุณไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคุณร่วนเผยหลานเอาแต่ยืนขวางไม่ยอมให้คุณลงไปที่จากที่นี่สักทีอ่ะ ถ้าคุณยังไม่ยอมเอามือออกก็ไม่ต้องมีมันแล้วไอ้มือเนี่ย ท่านประธานว่าขอร้องแล้วค่ะให้ฉันไปเจอหน้าพี่สาวของฉันเถอะ พี่สาวของคุณทั้งลักพาตัวหวานไปทั้งใช้มีดแทงคุณลุงลู่ คิดหรือว่าอยากจะไปเจอหน้าเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ไม่จริงค่ะ พี่สาวของฉันจะไปทำเรื่องแบบนั้นลงได้ยังไง เป็นไปไม่ได้หรอกต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ ให้ฉันไม่ไปเจอเธอเถอะค่ะ ฉันกับพี่เรารักใคร่กันดี เธอต้องบอกฉันแน่ว่าจริงๆแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ถึงตอนนั้นพวกคุณก็รู้เองว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งนั้น ดูเหมือนว่าซางหยวนยังไม่รู้ว่าฉันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน รักใคร่กันดีเหรอครับ งั้นก่อนหน้าที่เจิ้งเหมยจะลงมือทำเรื่องพวกนี้ เธอไม่ได้ปรึกษาอะไรกับคุณเลยใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้คิดจะมาเยี่ยมเจิงเหมย เพราะเห็นแก่ความเป็นพี่น้องแค่นั้นจริงๆเหรอ เราเป็นพี่น้องกันนี่คะ ยังไงก็ต้องหวังดีต่อกันอยู่แล้ว พี่เจิงเหมยไม่เคยคิดปกปิดเรื่องอะไรกับฉันหรอกค่ะ แต่แน่นอนว่าเรื่องพวกนี้เขาไม่เคยคุยกับฉันมาก่อน เพราะแบบนั้นฉันเลยคิดว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำยังไงล่ะคะ ถ้าคุณให้ฉันไปพบเธอความจริงทุกอย่างก็จะปรากฏเองค่ะ ซางหยวนฉันว่ามันแปลกๆนะ อืม ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ยังไงก็คงให้เธอไปพบหวนจิงเหมยไม่ได้เราคงต้องปฏิเสธ ซางหยวน วานไป ทำตามที่เธอบอกเถอะ คุณลุงลู่ นอกจากลูกสาวเธอแล้วก็มีแต่น้องสาวนี่แหละที่เธอยังเป็นห่วงอยู่ ให้พวกเขาสองคนได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้ายเถอะ เออ ในเมื่อคุณลุงว่าอย่างนั้นแล้วก็ให้เขาไปเถอะค่ะ ยังฟางพาเธอไปพบหลวนจึงเหมยเสีย จับตาดูเธอไว้และบันทึกวิดีโอไว้ด้วย ไม่ว่าจะพูดอะไรหรือทำอะไรก็ต้องอัดให้หมด ครับท่านฮั่ว ขอบคุณมากเลยค่ะประธานฮั่วขอบคุณนะคะ คุณพี่เขยขอบคุณนะคะ คุณหลิน ฉันเชื่อค่ะว่าพี่เจิงไม่ได้ทำเรื่องพวกนั้นแน่ ฉันจะทำให้เธอพูดความจริงออกมาให้ได้ เชิญทางนี้ครับ คุณเพ่ยหลาน รบกวนด้วยนะคะ สำเร็จแล้วหลวนจึงเหมยยืนยันมาแล้วว่าจริงๆมีผู้สมรู้ร่วมคิดในเหตุการณ์ครั้งนั้นอยู่อีกคนด้วย จะใช้หลวนเพ่ยหลานหรือเปล่านะ ซางหยวนคุณเฟยหลานดูหน้าตาคุ้นๆจัง แต่ฉันจำไม่ได้เลยว่าเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อน หรือว่าฉันจะระแวงมากไปนะ ระแวงนะถูกแล้ว และฉันว่าเหตุผลจริงๆที่เธออยากพบกับพี่สาวก็คงไม่ใช่เรื่องที่เธอบอกมาหรอก แต่ไม่ต้องห่วง ฉันให้คนจับตาดูพวกเขาไว้แล้ว ทันทีที่เฟยหลานทำอะไรที่ดูผิดไปจากปกติ ฉันให้เธอได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกกับพี่สาวเธอตลอดชีวิตเอง ห้องสอบปากคำ จิงเวียลูกไม่รู้เลยว่าพ่อใจร้ายมากขนาดไหน เขาทอดทิ้งพวกเราสองแม่ลูกแล้ว แม่ทุกข์ใจเหลือเกิน อยากเห็นหน้าลูกจัง เจิ้งเหมย ไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่จะถูกใส่กุญแจมือแบบนี้ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า พวกเขาทำอะไรพี่ไหม ฉันไม่เป็นไรว่าแต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ นี่เฟยหลาน เป็นห่วงเรามากขนาดนี้เลยเหรอ ปกติเธอไม่ใช่พวกชอบร้องไห้ฟูมฟายนี่ ฉันขอร้องคุณลูกกับประธานวัวเพื่อมาพบพี่น่ะ เจียงเหมย พวกเขาอ้างว่าพี่คนลักพาตัวคุณหลินกับแทงคุณลู่ แต่ว่าฉันไม่เชื่อหรอก ทั้งหมดเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันใช่ไหม พี่คะฉันเข้าใจพี่นะ แต่ไหนแต่ไรพี่ไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้ได้แน่ มาหมายความว่าไงนะ เฟยหลานอยากให้เราปฏิเสธเรื่องพวกนี้งั้นเหรอ แต่มันได้รับการพิสูจน์หลักฐานหมดแล้วนี่ คงปฏิเสธอะไรไม่ขึ้นแล้วล่ะ พี่ไม่เข้าใจที่ฉันพูดเหรอ นี่เป็นการแกล้งกันชัดๆ ฉันรู้ว่าพี่ไม่มีทางทำร้ายใครได้หรอก เฟยหลาน เธอไม่จำเป็นต้อง ตรงกันข้ามต่างหากล่ะ พี่จำเป็นต้องได้รับการล้างความผิดน่ะ พี่จะถูกมองว่าเป็นคนผิดไม่ได้ไม่อย่างนั้น ตอนจิงเวียออกจากคุกแล้ว คนอื่นเขาจะว่าจิงเวียเป็นลูกของฆาตกรเอาได้นะ พี่ไม่เจ็บใจบ้างเลยเหรอ จิงเวียถูกปล่อยตัวออกมาแล้วเหรอ พวกเธอพาจิงเวียออกมาใช่ไหม ยังหรอก แต่ฉันกับสูเวียรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิงเวียอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะ ตอนนี้เรากำลังหาหลักฐานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเธออยู่นะ จะได้รีบพาตัวเธอไปให้เร็วที่สุด เพราะงั้น พี่จะพูดหรือทำอะไรที่ผิดพลาดไปไม่ได้เด็ดขาด ห้ามฉันพูดอะไรผิดพลาด นี่เธอกำลังเตือนฉันอยู่ไม่ให้พูดเรื่องชื่อเธออยู่ใช่ไหม เธอจะพาจิงเวี่ยออกมาจริงๆใช่ไหมเพ่ยหลาน แน่นอนตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันก็จะไม่หยุดความพยายามที่จะพาจิงเวี่ยออกมาหรอก เข้าใจแล้วล่ะ เธอกำลังใช้เรื่องการพาจิงเวี่ยออกจากคุกมาเป็นข้อต่อรองให้ฉันห้ามเอ่ยถึงชื่อเธองั้นสินะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะเพ่ยหลาน ฉันไม่พูดอะไรที่ผิดพลาดออกไปทั้งนั้น แบบนั้นฟังดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะพี่เจิ้ง ตอนที่ฉันเพิ่งเข้ามาในห้องพี่ยังทำสีหน้าสิ้นหวังอยู่เลยนี่ พี่แกล้งทำเป็นพูดไปอย่างนั้นแหละใช่ไหม หรือว่าในใจยังรู้สึกอยากยอมแพ้อยู่ล่ะ ทุกอย่างที่ฉันพูดคือความจริง เพ่ยหลานยังระแวงว่าฉันจะเอ่ยถึงเธออยู่สินะ บอกฉันมาตรงๆเถอะนะพี่เจิ้ง ฉันรู้ว่าพี่อยากจะให้การตายของพี่ยุติเรื่องทั้งหมดนี้ลง และพี่ต้องสละชีวิตทั้งที่ยังไม่ได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ตัวเอง ถึงเวียจะรู้สึกยังไงล่ะ การตายของฉันนี่เพ่ยหลานต้องการให้คนเป็นพี่อย่างฉันตายตายไปเสียอย่างนั้นเหรอ พี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะ พี่คงไม่อยากให้ชีวิตของจิงเวียหลังออกจากคุกต้องลำบากหรอกใช่ไหม เข้าใจแล้วล่ะ ฉันจำเป็นต้องตายเท่านั้น เธอถึงจะวางใจได้อย่างแท้จริง และคอยดูแลจิงเวียให้ฉันเป็นอย่างดี เข้าใจแล้วล่ะเผยหลาน ฉันสัญญาว่าจะไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด พี่เจิ้งเข้าใจจริงๆแล้วใช่ไหมคะ พี่เข้าใจแล้วจริงๆน้องสาวสุดที่รัก ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องตายอยู่ดี แต่อย่างน้อยถ้ามันแลกกับการที่จิงเวียจะได้รับการดูแลมันก็คุ้มค่าแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ นับแต่วินาทีนี้ไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันจะกลับไปหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจิงเวียให้ได้ ส่วนพี่ที่อยู่ในนี้ ก็ล้างความผิดของตัวเองให้ได้นะคะ พี่สาวสู้ๆแล้วเจอกันค่ะ แล้วเจอกัน